ผม มาเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ ไม่ได้มา ด้วย บุญคุณของใครยกเว้นบุญคุณของพี่น้องประชาชน ชาวไทย โดยผ่าน ผู้แทนราษฎรของท่าน เพราะฉะนั้น ผมมีผู้ที่ผมจะต้องตอบแทนพระคุณ อยู่เพียงกลุ่มเดียวก็คือพี่น้องประชาชนชาวไทยซึ่งเป็นสุดยอดปรารถนาของผมอยู่แล้วนะครับ รัฐบาลของผม จะมีจุดมุ่งหมายที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อให้มีการจัดทำ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้น ตามกระบวนการ ที่ กำหนดไว้ ในหมวดของการแก้ไขรัฐธรรมนูญและนอกจากนี้ น่าจะมีกระบวนการ ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญจะได้กรุณาวินิจฉัย ในเร็วๆนี้นะครับ และหลังจากนั้น ผมจะยุบสภาครับนะครับภายใน กรอบเวลา 4 เดือนที่ ได้มีข้อตกลงไว้เพื่อที่เราจะได้คืนอำนาจให้สู่กลับคืนสู่พี่น้องประชาชน